แล้วน้องอาร์มโอ้มาที่นี่ได้ไงอะจ๊ะ
เออพอดีมาเล่นบอลกับเพื่อนนะครับ แล้วเพื่อนก็บอกว่าพี่ดีนี่อ่ะมาถ่ายแบบอยู่ตรงนี้ ก็เลยมาดูอะครับ
อืม
วันนี้พี่ดีนี่สวยจังเลยนะครับ
ขอบคุณจ้า เอาตายแล้ว ลูกขาไปโดนอะไรมาจ๊ะ
อ๋อ พอดีเล่นบอลเมื่อกี้เนี่ยครับ แล้วก็หกล้มครับ ขาก็เลยแพลงนิดหน่อยครับ
อ้าวตายแล้วลูกอย่างนี้จะกลับบ้านได้เหรอจ๊ะ
นี่
ก็
ดีนี่จ๋าดีนี่ตายแล้วทุกคนเขารอหนูอยู่นะจ๊ะรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็วสิจ๊ะโมคุยอะไรกันอยู่จ๊ะเนี่ยฮะ
จ้าจ้าจ้าอีกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาอย่างนี้แล้วกันนะเดี๋ยวน้องอามรอพี่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็มาถ่ายอีกชุดหนึ่งแล้วก็พี่ก็เสร็จละนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวพี่เอาไปส่งที่บ้านนะจ๊ะ อ๋อโทรบอกคุณแม่ด้วยเดี๋ยวคุณแม่เป็นห่วง นะคะ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
นี่ นี่รู้จักเขาเหรอ
ก็รู้สิจ๊ะถ้าไม่รู้จะคุยกับเขาเหรอ
ดีนี่ไปส่งแกที่บ้านเหรอไอ้อาร์ม
อืม